สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราได้ในส่วนของ Ford Everest นะครับ Next Gen มาอีกแล้วนะครับ โอ้โห รุ่นนี้นะครับขายดีมากๆนะครับ มาเท่าไหร่นี้มาไวไปไวจริงๆนะครับ อย่างคันที่แล้วนะครับ มานะครับไม่เกินนะครับ1สัปดาห์เลยนะครับ ลูกค้าก็เข้ามาตัดสินใจซื้อสดไปนะครับ แต่วันนี้นะครับได้เข้ามาใหม่นะครับ ไมล์น้อยกว่าเดิมอีก ปีใหม่กว่าเดิมอีกนะครับ คันนี้นะครับเลขไมล์เพียง 20,000 กิโลนะครับ เป็นตัวท็อปสุดขับเคลื่อน 4 ล้อเลยนะครับ และก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราไปชมนะครับ preview นะครับรอบคันนะครับ ทั้งภายในภายนอกตัวรถสำหรับคันนี้กันก่อนเลยครับ กับคันนี้เลยนะครับ จะเป็น Ford Everest Next Gen นะครับ 2.0 Titanium Plus เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ ตัว Bi-Turbo ขับเคลื่อน 4 ล้อหรือ 4 Wheel Drive นั่นเองนะครับ คันนี้นะครับมาในปี 2024 เลยนะครับ เลขไมล์น้อยมากนะครับ เพียงแค่ 20,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ มีประวัติเข้าศูนย์นะครับ ดูแลเข้าศูนย์ทุกระยะ และรถก็ยังอยู่ใน warranty ศูนย์นะครับ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรนั่นเองนะครับ และคันนี้ก็คือเขาเป็นตัวท็อปสุดก็คือตัว Bi-Turbo นะครับ 4 Wheel Drive เนี่ยก็คือจะได้เกียร์นะครับ ไฟฟ้า 10 สปีดนั่นเองนะครับ ระบบออปชั่นฟังก์ชันนะครับ ระบบความปลอดภัยโอ้โหมาเต็มมากนะครับป้ายแดงนี่เกือบ1.9 ล้านเลยนะครับ แต่วันนี้หายไป 4-5 แสนแล้วนะครับ วันนี้นะครับจัดให้นะครับคันนี้นะครับเพียงแค่ 1,490,000 บาทเท่านั้นนะครับ ซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ เรามีบริการนะครับไฟแนนซ์นะครับทั่วประเทศนั่นเองนะครับ และนะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับรายละเอียดคันนี้กันนะครับ และคันนี้นะครับได้เป็นสีดำด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะครับตัว Everest Next Gen ที่เป็นสีดำตัวขับ 4 วันนี้เราจัดมาให้แล้วนั่นเองนะครับ คันนี้ก็เป็นสเปคเดิมนะครับ standard เดิมๆของเขาเลยนะครับ กระจังหน้าเดิมนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ มีโลโก้ Ford นะครับ ต้องบอกว่ากระจังหน้าเดิมสำหรับ Next Gen ก็สวยนะครับ นี่บอกเลยว่าไม่ต้องแต่งก็สวยนะครับดุแบบนี้เลยนะครับมีในส่วนของกล้อง 360 องศารอบคัน และนะครับเขายังมีในส่วนของเซ็นเซอร์อยู่ด้านล่างก็คือมีอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรดาร์ Adaptive Cruise Control นะครับที่แปรผันความเร็วนะครับตามรถคันข้างหน้านะครับ Stop and Go เลยก็คือถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะครับ มีในส่วนของควบคุมพวงมาลัยออกช่องนอกเลนจราจรนะครับ blind spot ต่างๆนะครับ เตือนการชนนะครับโอ้โหออปชั่นมาเต็มมากนะครับ คุ้มมากสำหรับเอเวอเรสต์นั่นเองนะครับและในส่วนของไฟหน้านี่ที่เราเรียกกันว่า C Cam LED นะครับ ก็คือเขาจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับนี่ไฟ Daytime Running Light จะเป็นC Cam แบบนี้นะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ LED แบบนี้เลยนะครับนี่แล้วก็เขาเรียกว่าปรับองศาการเลี้ยวตามพวงมาลัยของเราด้วยนะครับเซ็นเซอร์นะครับหน้าหลังมีให้ครบนะครับ ไฟตัดหมอกต่างๆนะครับคันนี้นะครับเดิมๆของเขาก็โอ้โหสวยมากนะครับหล่อมากเลยนะครับ อย่างที่นะครับสโลแกนของเขานะหล่อเท่ดุดันมาแต่กำเนิดนั่นเองนะครับ ต้องเอเวอเรสต์เลยนะครับสีเดิมๆบางๆใสๆนะครับ ไม่มีเขาเรียกว่าอุบัติเหตุนะครับ ชนหนักพลิกคว่ำนะครับ หรือจมน้ำหรือลุยน้ำมาอย่างแน่นอนคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวเลยนะครับล้อแม็กนะครับจะได้เป็นล้อแม็กอลอยขอบ 20 นะครับ เป็นลายใหม่นะครับ เท่ๆแบบนี้เลยโอ้โหสวยมาก ยางจะเป็นยางเดิมของเขานะครับ ติดรถนะครับคู่มาจากป้ายแดงนั่นเองนะครับช่วงล่างนะครับโหก็คือรถใหม่สภาพป้ายแดงดีกว่า เพราะมันไม่มีริ้วไม่มีรอย ไม่มีสนิมไม่มีเขาเรียกว่าสิ่งปนเปื้อนอะไรต่างๆเลยนะครับคันนี้คือสดจริงๆนะครับไมล์น้อยมากนะครับ20,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับแก้มด้านข้างนะครับ สัญลักษณ์ตัว bi-turbo นั่นเองนะครับ และนะครับกระจกมองข้างเนี่ยเขาจะเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับมีไฟเลี้ยวไปกระจกมองข้างนะครับกล้องรอบคันนะครับ และมีในส่วนของ BSM นะครับ จุดเตือนนะครับ จุดอับสายตาทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ มีมาให้ครบถ้วนเลยนะครับ และต้องบอกก่อนนะครับคันนี้นะครับปีผลิตเขานะครับเป็นปี 2023 นะครับ จดทะเบียนปี 2024 นะครับ และคันนี้นะครับยังไม่ต้องเติม AdBlue นั่นเองนะครับ บางท่านถ้าติดตามว่าปี 24 มันต้องมี AdBlue ใช่ไหม ในถังน้ำมันเนี่ยเขาจะเขียนเลยว่าต้องเติมในส่วนของ AdBlue อะไรเงี้ยจะมีช่องAdBlue ด้านข้างตรงนี้นะครับถ้าปี 24 25 จะต้องเติม AdBlue มันจะมีช่องเติมนะครับ เราต้องไปเติมที่ศูนย์ด้านข้างตรงนี้นะครับ แต่ตัวนี้นะครับยังไม่มีนะครับ อันนี้ก็เอาลูกค้าชอบมาก <laughs> มือจับโครเมียม ตกแต่งคิ้วโครเมียม rack หลังคามีให้ดิสเบรกด้านหลังนะครับคือครบเลยทั้ง 4 ล้อนะครับ ระบบความปลอดภัยต่างๆ เซ็นเซอร์ด้านหลังก็มีให้ครบเลยและไฟท้ายสวยๆแบบนี้ นี่สัญลักษณ์นะครับคำว่าเอเวอเรสต์นะครับตรงนี้ไม่มีไฟนะเขาจะมีไฟแค่ในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับ ตรงนี้นั่นเองนะครับฝาท้ายนะครับจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านั่นเองนะครับนี่เราสามารถใช้เท้าแตะก็ได้นะครับ เป็น kick sensor ได้เลยนะครับสำหรับฝาท้ายของเอเวอเรสต์นั่นเองนะครับอ่ะไอดูโครงสร้างกันบ้าง นี่เห็นไหมรถสวยเดิมเนี่ยเม็ดสปอตเม็ดร่องน้ำต่างๆนะครับเม็ดอาร์คจากโรงงานเนี่ย สวยเดิมทุกจุดแบบนี้เลยนะครับน็อตฝาท้ายนะครับไม่มีขานนะครับไม่มีถอดนะครับซีลกาวนะครับกาวเดิม sealer ต่างๆนะครับเดินเรียบเดินตรงนะครับไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวเลยนะครับของเราเราคัดแต่รถบ้านคัดแต่รถไมล์น้อยคัดแต่รถปีใหม่สภาพดีนะครับซึ่งเราเนี่ย คัดรถมาแล้วนะครับคัดแต่รถสวยมาให้ลูกค้าและเราก็ยังมีในส่วนของ ช่างเนาะที่มาตรวจโครงสร้างตัวรถให้ลูกค้าเพื่อที่จะเป็นออกใบรับรองให้ออกใบ cer ให้ลูกค้านะครับลูกค้าได้มั่นใจสบายใจว่ารถคันนี้ได้รถดีรถสวยนะครับไม่มีนะครับตัดต่อสวมทากรถผิดกฎหมายรถกลับกอไม้หรือรถชนหนักอะไรเงี้ยเราไม่ได้ซื้อขายรถประเภทนั้นเราคัดแต่รถสวยเกรด A 5 ดาวเท่านั้นนะครับสำหรับร้านไลออนคาร์ของเรานะครับและเบาะนะครับด้านในจะเป็นเบาะหนังนะครับทั้งหมด7ที่นั่งเลยนะครับและสำหรับตัวท็อปสุดเขาจะมีหลังคาสลูปให้ใช่ไหมและเบาะแถว3ตรงนี้นะครับก็คือจะพับ ปรับแบบไฟฟ้านั่นเองนี่แบบนี้เลยนะครับอันนี้เป็นพรมของเขานะครับเป็นพรมเข้ารูปนะครับอันนี้ก็อย่างหนานะครับอย่างดีแบบนี้นะครับเวลาเราพับเรียบนะครับพรมเขาจะเป็นแบบนี้ นี่ด้านในของเขานะครับ เป็นแบบนี้เลยตรงนี้ก็มีช่องนะครับยางอะไหล่จะเปิดตรงนี้นะครับเปิดตรงนี้แล้วก็ขันลงไปด้านล่างนะครับสำหรับยางอะไหล่อันนี้ก็น่าเป็นชุดเครื่องมือแม่แรงของเขานะครับอยู่ครบนะครับทุกจุดแบบนี้นะครับ นี่เท้าขึ้นก็กดเพียงปลายนิ้วแบบนี้นี่โอ้โหต้องบอกว่าเอเวอเรสต์เนี่ยเหมาะกับครอบครัวที่1มีทั้งเด็กๆนะครับมีทั้งผู้สูงอายุเพราะว่า ออปชันของเขานะครับเนี่ยอย่างฝาท้ายก็ใช้แค่นิ้วเดียวใช่ไหมพับเบาะก็ใช้แค่ปลายนิ้วคือออปชันระบบความปลอดภัยของเขามีมาแบบครบถ้วนจริงๆนะครับเนี่ยปิดได้นะครับผู้สูงอายุโอ้โหไม่ต้องไปง้างไปดึงเลยเบาะก็ต้องไม่ต้องไปง้างไปดึงเลยเพียงแค่ปลายนิ้วแค่นั้นเองนะครับเซ็นเซอร์อะไรครบเลยนะครับและตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะนี่ 4x4 ก็คือ 4 wheel drive เลยนะครับหรือขับเคลื่อน4ล้อและโฉมใหม่นะครับเขาเป็นแบบ part time นะไม่ใช่เป็นแบบ full time เหมือนโฉมเก่านะอันนี้คือต้องอธิบายให้ลูกค้าเลยนะครับไม่ได้กินน้ำมันนะครับเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับต้องบอกเลยเพราะเป็นแบบ part time เลือกขับ2ได้ขับ4ได้ขับ4 slow ได้เลือกโหมดได้โอ้โหออปชันมาเต็ม แล้วก็มีนี่ ยกสูงไม่ควรพลาดเลยก็คือชายบันไดนั่นเองนะครับอันนี้ติดตั้งมาจากโรงงานและนี่ให้ดู ตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับ ก็คือจะเป็นแผ่นเพจประจำรถสำหรับเอเวอเรสต์เนี่ยจะอยู่ด้านในตรงนี้นี่ห้ามสูญหายห้ามงัดแงะนะตรงนี้นะครับเนี่ยพวกซอกต่างๆนะครับน็อตโครงสร้างโอ้โหไม่เคยดึงเลยดึงให้ดูวันนี้นะครับนี่เห็นไหมเรียงตัวสวยนะครับและตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้ารถสวยสีเดิมตรงนี้จะต้องเป็นครีบแบบนี้นะ เพราะว่าอะไรเพราะเวลาที่เขาผลิตในโรงงานเนี่ยมันจะเป็น robot ก็คือหุ่นยนต์เนี่ยเขาจะจับตรงนี้แล้วก็จุ่มสี ถ้ามีการสีเดียวกันหมดเลยแสดงว่ามีการพ่นมาแล้วนั่นเองนะครับอันนี้คือจุดสังเกตนะครับแล้วก็เนี่ยเม็ดสปอตเห็นไหมอาจจะเรียงตัวสวยแบบนี้เลยนะครับ นี่ รถสภาพป้ายแดง <laughs> พามาดึงมาโชว์รถสภาพป้ายแดงดึงโชว์ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ชม นี่ เดี๋ยวให้ดูนะครับเบาะเขาดีไซน์ใหม่นะเนี่ยพวกคอนโซลพวกแผงประตูเห็นไหมมือจับดีไซน์ใหม่หมดเลยนะครับสำหรับ Next Gen ตกแต่งเนี่ยเป็นแบบเหมือนลายไม้นะครับนี่กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าออโต้ทั้งหมด 4 บานเลยนะครับและดีไซน์ในส่วนของไฟเนี่ยเป็นคลาสสิกมากเป็นกลมๆอะไรอย่างเงี้ยคือสวยมากนะครับช่องแอร์นะครับเป็นเหมือนแบบรวงผึ้งแบบดีไซน์ใหม่หมดเลยก็คือพลิกโฉมเลยนะครับที่เขาถึงเรียกว่า Next Gen นั่นเองนะครับเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเนี่ยเบาะก็คือเป็นทรงสปอร์ตสวยงามมากแอร์แบ็กระบบความปลอดภัยนะครับมีมาแบบครบเลยคันนี้คือเขาเป็นตัวท็อปเขาครับพวกระบบความปลอดภัยไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับ เนี่ยดีไซน์นะครับคอนโซลต่างๆนะครับคือสวยงามลงตัวมากหน้าจอขนาดใหญ่ประมาณ12 นิ้วนะครับนี่คมชัดมากนะครับมีกล้องรอบคันนะครับนี่เลือกมุมมองซ้ายขวาได้หมดเลยนะครับจอใหญ่นะครับระบบแอร์ปรับที่หน้าจอก็ได้ปรับจากตรงนี้ก็ได้นะครับนี่แล้วก็คู่มือสามารถเลือกค้นดูนะครับในส่วนของในนี้ได้เลยนะครับระบบนะครับออโต้โฮสามารถปิดเปิดทำงานจากตรงนี้ได้เลยนะอันนี้ข้อดีของเขาเลยนะครับมี wireless charger หรือระบบชาร์จไร้สายนะครับมีมาให้และนี่เกียร์เขาจะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ10 speed นั่นเองนะครับจะเป็นเกียร์นะครับไฟฟ้าสั้นๆแบบนี้เลยนะครับก็คือเวลาที่ เขาเรียกว่าเวลา เราเปิดประตูเนาะถ้าเราค้างเกียร์เขาจะเข้า P เองอัตโนมัติเลยอันนี้เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับแต่ถ้าเป็นตัวขับ2นะครับก็จะเป็นเกียร์สูงขึ้นมาอีกนิดนึงจะดีไซน์คนละแบบเลยนะครับเบรกมือไฟฟ้าตรงนี้นะครับนี่แล้วก็อันนี้คือฟังก์ชันนะครับขับเคลื่อนนะครับ4ล้ออย่างที่ผมแจ้งคือตอนนี้ ไฟสีส้มอยู่ที่ตำแหน่งนะครับ2H หรือ 2H เนี่ยก็คือขับ2นั่นเองนะครับเขาจะเป็นแบบ part time ก็คือเนี่ยเลือกขับ2ก็ได้ หมุนเลือกขับ4ขับ4 slow คือบิดหมุนตามการใช้งานได้เลยนะครับอันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นระบบ part time นั่นเองนะครับมีฟังก์ชันนะครับเขาเรียกว่าช่วยจอดนะครับมีมาให้นะครับนี่ลุยหินลุยโคลนอะไรเลือกโหมดได้นะครับ และในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นะครับเขาก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับอันนี้ก็เขาเรียกว่าประมาณ12 นิ้วเหมือนกันนะสำหรับหน้าจอนะครับดิจิตอลของเขานะครับเนี่ย คือแสดงนะครับโอ้โหภาพแบบสวยคมชัดมากนะครับคันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 29,000 กิโลนั่นเองนะครับมีประวัติเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับคันนี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับพอรถมีนะครับเขาเรียกว่า warranty เนาะต้องเข้าศูนย์ทุกระยะอย่างแน่นอนนะครับพวงมาลัยหนัง multifunction นะครับนี่มีในส่วนของ Radar Adaptive Cruise Control นั่นเองนะครับมีแอร์แบ็กที่พวงมาลัยมาให้แบบครบถ้วนนะครับดีไซน์สวยมากนะครับนี่ แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นนะครับสมุดรับประกันหรือ book service นะครับอันนี้สำคัญมากรถปีใหม่นะครับไมล์น้อยๆต้องมีนะครับถ้าไม่มีอย่าว่าแต่ลูกค้าไม่ซื้อเลยผมก็ไม่ซื้อ พอรถปีใหม่ขนาดนี้ warranty นะครับเข้าศูนย์อะไรเงี้ยมันต้องมีนะครับ นี่นะผมเปิดให้ดู ประวัติเข้าศูนย์นะครับของเขา Ford Everest นะครับจะเข้าทุก 15,000 กิโลนั่นเองนะครับ นี่ ก็คือ run-in รอบแรกก็คือเขาเช็คระยะมารอบ 14,000 กิโลเห็นไหมครับ รอบต่อไปก็คือ 30,000 โลนะครับก็คือเช็คระยะทุก 15,000 กิโลนะครับอันนี้ก็คือตารางรอบถัดไป นะครับ อันนี้นะครับ warranty เขาก็คือ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรนั่นเองนะครับสำหรับ warranty ตัวรถสำหรับคันนี้นะครับ แล้วก็ พวกพรบอะไรต่างๆนะครับมีให้ครบเลยนะครับนี่ ส่วนนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ซื้อจากไฟแนนซ์นะครับอันนี้เป็นเงื่อนไขของทางไฟแนนซ์เราจะอธิบายลูกค้าทราบนะครับคือลูกค้าต้องทำประกันใหม่ทุกกรณีอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะประกันเดิมมีก็ต้องโมฆะนะครับต้องนับหนึ่งใหม่เป็นชื่อลูกค้านั่นเองนะครับนี่อันนี้ก็ของเดิมเขาก็มีหมดประมาณปีหน้านะครับ แต่ถ้าจัดไฟแนนซ์ต้องทำใหม่ทุกกรณีอยู่แล้วนะครับ และสำหรับรุ่นท็อปสุด Titanium Plus ที่พลาดไม่ได้คืออะไรนี่ในส่วนของฝ้าเพดานนะครับหลังคาเป็นหลังคาแก้วนะครับ panoramic sunroof นั่นเองหรือ moonroof ก็ได้นะครับแล้วแต่เรียกกันนะครับ ม่านก็เป็นม่านไฟฟ้านะครับหลังคาแก้วหรือหลังคากระจกนะครับก็สามารถเปิดได้กว้างแบบนี้เลยนะครับและต้องบอกก่อนว่า เอเวอเรสต์นะครับทำซันรูฟมาได้ดีมากนะครับไม่มีแบบ refect รุ่นเลยนะครับเราขายมาทุกโฉมทุก generation ของเขาเนี่ยที่มีซันรูฟเนี่ยไม่เคยมามีปัญหาซันรูฟรั่วหลังคารั่วอะไรไม่มีเลยนะครับอันนี้ถือทำว่าทำมาได้ดีนะครับเพราะว่าจากประสบการณ์ที่เราขายมาหลายๆรุ่นหลายๆปีหลายๆโฉมไม่ว่าจะเป็นปีเก่าปีใหม่เนี่ยอันนี้คือทำมาได้ดีมากนะครับแล้วก็ไม่ร้อนอย่างที่คิดนะฝ้าเขาค่อนข้างหนาเลยทีเดียวนะครับไปดูในส่วนของแถว2กันบ้าง นี่เป็นเบาะหนังสีดำแล้วรอบคันนะครับเขาจะมี2สีนะก็คือจะเป็นสีครีมพารามีนนะครับแล้วก็สีดำนะครับสีครีมพารามีนก็คือถ้าใครชอบก็คือต้องเพิ่มเงินตอนออกป้ายแดงนั่นเองนะครับแต่คันนี้คือได้เป็นภายในดำนั่นเองนะครับนี่มี ISOFIX ให้นะครับครบเลยนะครับติดตั้งคาร์ซีทได้นั่นเองนะครับคือมันใหม่มากไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับอยากให้ลูกค้าได้เข้ามาชมนะครับได้สัมผัสจริงเพราะว่าที่ร้านเรานะครับเราคัดแต่รถปีใหม่ๆแบบนี้นะครับมาให้ลูกค้านะครับเหมือนซื้อรถป้ายแดงในราคามือสอง ใช้คำนี้ดีกว่า เพราะว่าราคาก็ หายไป 4-5 แสนแล้วนะครับ นี่ภายในมีแอร์ด้านหลังอะไรคือแบบโหครบถ้วนเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับส่วนโฉมนี้นะครับ Next Gen นะครับที่เปิดฝากระโปรงจะอยู่ฝั่งคนนั่งนะครับ ด้านซ้ายมือนั่นเองนะครับนี่มาดูในส่วนห้องเครื่อง คันนี้ติดตั้งโช้คค้ำฝากระโปรงมาให้นะ เดิมนะครับ Next Gen นะครับไม่มีโช้คค้ำฝากระโปรงให้นะครับ เป็นไม้ค้ำปกติเลยนะครับ แต่นี้มีการติดตั้งนะครับโช้คค้ำฝากระโปรงมาให้แล้วนะครับ นี่ให้ดูกันเลยนะครับ โครงสร้างนะครับ ฝาเดิมโรงงานนะครับ สติกเกอร์รูกลมๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับน็อตนะครับ ไม่มีขันไม่มีถอดนะ แก้มซ้ายขวาฝานะครับ ไม่มีขันไม่มีถอดนะครับ สีเดิมโรงงานบางเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะครับ marking นะครับ แต้มสีนะครับที่เขา QC มาเนี่ยคือทุกจุดนะครับไม่มีแบบงัดแงะนะครับ เปิดเลยเพราะว่าอันนี้มันคือรถมันใหม่จัดนะครับรถมันสดมากนะครับไม่นะครับ20,000กว่าโลเท่านั้นนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะครับเป็นตัว bi-turbo นั่นเองนะครับ แรงม้า 200 กว่าแรงม้าเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเวลาปิด ปิดง่าย นี่ปล่อยเลย นี่แค่นี้เองนะครับและสำหรับคันนี้นะครับก็คือ Ford Everest Next Gen นะครับ 2.0 Titanium Plus เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ ตัว 4 Wheel Drive หรือขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ คันนี้นะครับ มาในปี 2024 เลยนะครับ เลขไมล์น้อยเพียงแค่ 20,000กว่าโลเท่านั้นนะครับ และยังอยู่ใน warranty ศูนย์นะครับ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรนะครับ ลูกค้าสามารถเข้าศูนย์ Ford นะครับได้ทั่วประเทศเลยนะครับ ใกล้บ้านได้เลยนะครับ warranty ก็ยังอยู่นะครับ ใช้กันต่อได้อีกยาวๆนะครับ และวันนี้นะครับ ได้ราคาที่ลดลงมานะครับ จากรถป้ายแดงเนี่ยโอ้โห ครึ่งล้านแล้วนะครับ หายไปครึ่งล้านแล้วนะครับ คุ้มกว่าไหมนะครับ ถ้าวันนี้นะครับ ตัดสินใจเลือกคันนี้นะครับ ซื้อสดก็ไม่มีบวก VAT นะครับ ซื้อจากไฟแนนซ์นะครับ เครดิตดีนะครับ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ราคา 1,490,000 ฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนอยู่ 25,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับและผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปีเลยนะครับ และสำหรับลูกค้าที่ประวัติดีเครดิตดีเนี่ยดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยที่ 4 ปีเนี่ยอยู่ที่ 2.69%เท่านั้นนะครับ ลูกค้าประวัติดีคืออะไร มีประวัติผ่อนสินเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถหรือบัตรเครดิตถือใช้หรือผ่อนใช้มาแล้วนะครับ เกิน 1 ปีขึ้นไปถือว่าเป็นลูกค้าประวัติดีนั่นเองนะครับ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ขอดอกเบี้ยพิเศษได้นะครับ อยู่ต่างจังหวัดซื้อได้นะครับ เรามีไฟแนนซ์บริการทั่วประเทศนะครับ มีทุกสถาบันการเงินนะครับรองรับนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดใดในประเทศไทยนะครับ ส่งไฟแนนซ์เข้าไปเซ็นฟรีนะครับ แล้วก็ผลไฟแนนซ์ผ่านแล้วนะครับ เราก็จะส่งฟรีนั่นเองนะครับ ทั่วประเทศนะครับ ไม่จำกัดระยะทางเลยนะครับ ซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับหรืออยากเข้ามาชมคันนี้นะครับคันจริงที่หน้าร้านนะครับปักหมุดมาได้เลยนะครับไลออนคาร์รถมือสองนะครับเราปักหมุดไว้ที่ร้านตรงนี้เลยนะครับร้านเรานะครับตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกนะครับอยู่ฝั่งบางบัวทองนนทบุรีนะครับเปิดทุกวันทำการนะครับไม่มีวันหยุดนะครับไม่ว่าลูกค้าจะมาเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับมาได้ทุกวันเลยนะครับไม่มีวันหยุดนะครับและตอนนี้เราก็มีโอ้โหรถให้เลือกมากมายทุกรุ่นทุกปีทุกโฉมนะครับไม่ว่าจะเป็นเอเวอเรสต์ปาเจโร่ใช้คำว่าทุกรุ่นที่เป็น SUV 7 ที่นั่งดีกว่ารถตู้พรีเมียมเราก็มีครบทุก segment เลยนะครับไมล์เริ่มต้นใช้คำว่าหลักสิบใช้คำว่านี้ดีกว่าหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นนะครับมีครบนะครับต้องไลออนคาร์เท่านั้นนะครับและสามารถติดต่อเราได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube Line TikTok เว็บไซต์ ไลออน คาร์ ไทยแลนด์ ของเรานะครับเราก็มีทีมงานมีแอดมินคอยดูแลให้คำปรึกษาลูกค้านะครับทุกช่องทางนะครับสนใจก็ติดต่อนะครับสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้นะครับผมมารีวิวคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับรบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับให้ทุกช่องทางด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจนะครับให้เราคัดรถสวยปีใหม่ๆไมล์น้อยนะครับมาให้ลูกค้านะครับได้เลือกชมได้เลือกซื้อกันนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ